สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ภูมิใจเสนอ สาธารณสุขเพื่อประชาชน จากนี้ต่อไปผู้ป่วยมะเร็งในเขตบริการสุขภาพที่ สิบ สามารถรักษาโรคมะเร็งได้ครบวงจร จากการพัฒนาศูนย์ดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็ง ได้ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี ขณะนี้มีผู้ป่วยในความดูแลกว่า แปดพัน ราย ไม่ต้องเดินทางเข้ารักษาในกรุงเทพ ผลจากการปฏิรูปแบบแบ่งเขตบริการสุขภาพ ทำให้โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี เพิ่มขีดความสามารถให้บริการรักษาโรคมะเร็งได้อย่างครบวงจร ทั้งภายในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียงในเขตบริการสุขภาพที่ สิบ มีระบบการส่งต่อและรับกลับผู้ป่วย มีการเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายกับโรงพยาบาลภายในเขต ทำให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลรักษาตั้งแต่ในระยะเริ่มแรก และมีโอกาสหายเป็นจำนวนมาก ศูนย์ดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็ง ให้การรักษาผู้ป่วยมะเร็ง มีศักยภาพเทียบเท่ากับโรงพยาบาลใหญ่ในกรุงเทพ มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เครื่องมือและเทคโนโลยีชั้นสูงในการรักษาโรคมะเร็ง มีหน่วยรักษาด้านการผ่าตัด เคมีบำบัด รังสีบำบัด และการรักษาด้านเวชศาสตร์นิวเคลียร์ ส่งผลให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งเข้าถึงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้อย่างไร้รอยต่อ ด้วยเครื่องมือทันสมัย สามารถให้บริการที่สนองต่อปัญหาของคนในพื้นที่ สร้างสุขให้คนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี
เป็นการสนองตอบต่อนโยบายของกระทรวงในเรื่องของการ ลดเวลานะคะคนไข้ไม่ต้องเดินทางไกลแล้วก็ประหยัดนะคะและบริการเสร็จสรรพในเครือข่ายของเราเอง
การปฏิรูปแบบแบ่งเขตบริการสุขภาพ ส่งผลให้ประชาชนไม่ต้องรอนาน และไม่เสียเวลาในการเดินทางอีกต่อไป
ตอนนี้ดีค่ะ มาหาหมอตามตามหมอนัดก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทำงานบ้านทำงานอะไรได้ตามปกติค่ะ